งานทาสีรีโนเวทบ้าน ทาเพดาน เป็นสีขาวนะสีน้ำภายสีทาภายในแล้วก็ มันทาภายนอกได้ด้วยนะพวกนี้สีนี่ นี่แหละครับงานทาสี งานทาสีรีโนเวทบ้านที่พักอาศัย นะ ก็เตรียมสี เตรียมสีใส่ลูกกิ้งไรเดอร์เนี่ย แล้วก็ปูผ้าใบ ทาสีผนังแล้วก็เพดานข้างบน นะ skim นะ skim แล้วก็ขัด ตอนนี้แห้งแล้วนะขัดให้มันเรียบนะใช้กระดาษทรายขัดให้มันเรียบก่อนแล้วก็ ทาสีผนัง